สวัสดีค่ะ janome ค่ะ วันนี้หญิงจะมีสินค้ามาแนะนำนะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ จะเป็น กระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ เรามาดูกันค่ะ กระเป๋านี้ไว้สำหรับทำอะไรได้บ้างค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำชิ้นงานประดิษฐ์กันนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ ว้าว ตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นรองตัดนะคะ สามารถตัดได้ทั้งคัตเตอร์กระดาษหรือว่าใช้โรตารี่คัตเตอร์ตัดเป็นพวกผ้านะคะตัวนี้จะมีสเกลให้ค่ะ มีหลักนิ้วให้ประมาณ 11 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีหลักเซนให้ด้วยนะคะ มีเส้นแต่ละเส้นให้เราด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ปกติแล้วถ้าเราไปใช้คัตเตอร์ตัดบนโต๊ะนะคะ มันจะเป็นรอยนะคะ แต่ว่าถ้าแผ่นตัวนี้นะคะ จะไม่เป็นรอยนะคะ เวลาเราตัดเนี่ยค่ะ ตัดง่ายนะคะ ตัวนี้มันจะมีสเกลให้ด้วยนะคะ ขนาดเป็นนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันนะคะ ลองดูค่ะ ตัดง่ายด้วยนะคะ ก็ใช้คู่กับไม้บรรทัดนะคะ นี่ค่ะ ไม่เป็นรอยเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ไม่เป็นรอยเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตัดผ้ากันนะคะ ตัดผ้าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีสเกลให้นะคะ เราจะตัดผ้า 45 องศาก็อย่างง่ายดายเลยนะคะ เราไม่ต้องขีดเส้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ พอเวลาเราจะพับนะคะ 45 องศาก็คือจะเป็นมุมลักษณะนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตรงกับเส้นตรงนี้เลย แต่ทีนี้เราไม่ต้องพับนะคะ เราก็ใช้คู่กับไม้บรรทัดเลยค่ะ ตรงขีดเส้นนี้นะ นี่ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ สเกลตรงนี้นะคะ 45 องศา ค่ะ เราจะตัดคู่กับโรตารี่คัตเตอร์นะคะ ใช้ไม้บรรทัดวางเลยค่ะ ตามตำแหน่งเลยนะคะ กิ้งไปเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่เราก็ไม่เป็นรอยนะคะ แล้วก็ชิ้นงานเราก็สวยขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็นแผ่นรองตัดนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นกระดาษทรายค่ะ ตรงกระดาษทรายนะคะ ตรงนี้สามารถ วางผ้านะคะ เพื่อที่ไม่ให้ผ้าเราเคลื่อนแล้วก็เลื่อนนะคะ เวลาเราจะลองขีดเส้นหรืออะไรเนี่ยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ปกติแล้วถ้าไม่ใช่กระดาษทรายนะคะ เวลานี้มันจะไม่จับผ้าผ้าเราจะเคลื่อนใช่ไหมคะตัวเนี้ย อันนี้จะดูดผ้าไว้อย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเวลาเราขีดเส้นอะไรเงี้ยค่ะ ผ้าเราจะไม่เคลื่อนแล้วก็จะทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นนะคะ นะคะ ขีดเส้นได้เลย นะคะ เนี่ยไม่เคลื่อนเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปมุมไหนทะแยงไหนนะคะ ผ้าเราก็จะไม่เคลื่อน ค่ะ ด้านในจะทำได้สองแบบนะคะ ด้านนอกเราสามารถจะรีดก็ได้นะคะ เป็นแผ่นรองรีดนะคะ ตัวนี้สามารถ ขยายออกเป็นสองด้านได้เลยนะคะ เป็นการรีดผ้าไปด้วยนะคะ เหมาะสำหรับงานประดิษฐ์ที่เป็นพกพาชิ้นงานเล็ก ๆนะคะ เราไม่อยากไปกางโต๊ะรีดผ้าเนาะ เราก็ใช้เป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ รีดได้เลยนะคะ เป็นแผ่นรองรีดนะคะอเนกประสงค์เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแผ่นรองรีดนะคะ เรียบแล้วก็สะดวกง่ายขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไปหาแผ่นรองรีดที่เป็นชิ้นงานใหญ่ ๆ เลยนะคะ เนี่ย เรียบค่ะ ตรงนี้ก็จะนุ่มด้วยนะคะ เป็นใยรองอย่างดีเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ อันนี้ราคาพิเศษเลยนะคะ มูลค่า 2,500 นะคะ วันนี้ลดพิเศษอีกนะคะ 80% เลยนะคะ จาก 2,500 นะคะ เหลือ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจทักมาด่วนๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้อิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ อย่าลืมนะคะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ